ทำไมคุณถึงคิดว่าอยากโกงลูกค้า Amazon หรอ ทำไมถึงมีทัศนคติแบบนี้ที่จะไปโกงลูกค้าเขาอย่างนั้นหรอ สวัสดีครับ สัปดาห์นี้ผมมีเรื่องตื่นเต้นเรื่องหนึ่งที่อยากเล่าให้ทุกคนฟังเหมือนทุกๆอาทิตย์นั่นแหละ แต่สัปดาห์นี้จะพิเศษกว่าหน่อยนะครับ เพราะว่าช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยทีมงานของผมได้รับเรื่องราวหรือคำถามจากทาง LINE @Aczit คำถามหนึ่ง ซึ่งตอนที่เขาส่งมาหาผมช่วงเช้าวันจันทร์คือวันที่อัดวันนี้นะ ผมก็ค่อนข้างตกใจนะครับว่าทำไมยังมีคนคิดแบบนี้อยู่ อันนี้คือในความคิดแรกนะ ว่าทำไมถึงยังมีคนมอง Amazon เป็นอย่างนี้อยู่ ความคิดที่2 หรือเขาอาจจะไม่รู้ว่าผมเคยทำคำตอบไปแล้วสำหรับคำถามในสิ่งที่เขาสงสัยนะครับ ตอนนี้ทุกคนอาจจะ เริ่มสงสัยแล้วว่าสิ่งที่ผมพูดเนี่ย มันคือเรื่องอะไร มาเดี๋ยวผมจะบอกเลย ผมได้รับคำถามนะครับ จากทางหลังไมค์ผ่านทีมงานนะ ไม่ได้ผ่านตัวผมนะ ไม่งั้นผมคงตอบคำถามเขาไปแบบละเอียดมากกว่านี้แทนที่จะมาตอบใน Aczit TV ให้ทุกคนได้ดูไปพร้อมๆกันเนี่ย คำถามนั้นเขาถามมาว่า Amazon น่ะโกงได้ไหม เขาถามคำถามนี้เลย แล้วพ่วงด้วยคำถาม แล้วลูกค้าจะรู้ได้ยังไงว่าเราไม่โกง ไหนใครที่เป็นแฟนคลับของ Aczit TV ที่ดูวิดีโอของผมมามากกว่า 70 วิดีโอบ้างครับ ยกมือขึ้นเลย แล้วช่วยตอบคำถามนี้แทนผมในใจหน่อย ว่าเราจะตอบคำถามได้ตรงกันไหมสำหรับคำถามนี้นะครับ เว็บแรกที่ผมได้คำถามจากทีมงานมาเนี่ย ผมก็ค่อนข้างตกใจนะว่าแบบเฮ้ยกูทำคลิปไอ้พวกเนี้ยตอบคำถามอย่างเงี้ยไปค่อนข้างเยอะแล้วนะทำไมถึงยังมีคนคิดอย่างนี้อยู่วะแต่พอเริ่มมีสติก็เริ่มกลับมาตั้งสติกับคำถามพิจารณาว่าเฮ้ยเขาอาจจะไม่รู้ก็ได้ ฉะนั้นคำตอบหรือว่าคลิปวันนี้ที่ผมกำลังจะให้ทุกคนได้ฟังไปพร้อมๆกันเนี่ย ผมจะตอบเป็น2กรณีนะครับ กรณีแรกคือมองโลกในแง่ดี นั่นก็คือเขาอาจจะยังไม่รู้เนาะจะตอบให้ละกันสำหรับคำถามที่เขาถามมา กับแบบที่2คือแบบมองในทัศนคติแบบเฮ้ยทำไมคุณถึงถามอย่างเงี้ยอะไรประมาณเนี้ยผมจะตอบเป็น2ข้อนี้แล้วกันนะครับอ่ะตอบในเรื่องของมองคำถามนี้ในแง่ดีก่อนว่า Amazon โกงได้ไหมแล้วลูกค้าเขาจะรู้ได้ยังไงว่าเราไม่โกง อธิบายเป็นรอบที่108นะครับ Amazon นะครับมีการคัดเลือกผู้ขายซึ่งในขั้นตอนการสมัครเราจะต้องส่งอะไรให้เขาบ้างไหนใครดูคลิปผมมาแล้ว1 statement ที่เป็นที่อยู่ปัจจุบัน 2 บัตรประจำตัวประชาชนสแกนหน้าหลังด้วยนะครับ 3 ถ้าสมมุติคุณ ส่ง statement ไปแล้วเขาพิจารณาว่าไม่ผ่าน คุณจะต้องส่งบิลค่าโทรศัพท์ บิลค่าอินเทอร์เน็ต หรือแม้กระทั่งบิลค่าน้ำค่าไฟให้ Amazon พิจารณาใช่ไหมถูกต้องไหม ฉะนั้นนะครับ ถ้าเกิดกรณีคุณไม่ได้ส่งสินค้าไปสต็อกที่โกดังของ Amazon อ่ะก่อนที่จะไปส่งสต็อกที่โกดัง Amazon นะครับกว่า 90% ลูกค้าเป็นคนอเมริกัน ซึ่งเราอยู่เมืองไทยถูกต้องไหม ถ้าสมมุติคุณขายที่บล็อกน้ำแข็งอะ คุณขายที่แบบแช่น้ำแข็งที่เป็นก้อนกลมๆสวยๆอะ ลองนึกภาพตามนะ ถ้าคุณเป็นคนอเมริกัน คุณคลิกสั่งซื้อคุณคลิกเข้าไปดูสินค้าตัวหนึ่งที่เป็นสิ่งที่คุณอยากได้ จะสั่งซื้ออยู่แล้ว แต่คุณไม่ได้ส่งสินค้าไปสต็อกที่อเมริกา หรือไปสต็อกที่โกดังของ Amazon แล้วคุณจะต้องใช้เวลาในการจัดส่งทั้งหมด 26 วันตามระบบไปรษณีย์ไทยเนี่ยจะไม่ได้พูดถึงขนส่งอื่นนะครับ ตามระบบไปรษณีย์ไทยเนี่ย 26 วัน คุณคิดว่ากับอีบล็อกน้ำแข็งก้อนเดียว ลูกค้าจะรอไหม ถ้าคุณเป็นลูกค้าอเมริกัน คุณจะรอสินค้าชิ้นนี้ถึง 26 วันไหม ทั้งที่กลับไปหน้าสินค้าหลากหลายนั้น มีคนขายอยู่เยอะมากๆแล้วนะครับ แล้วลูกค้าสามารถกดคลิกสั่งซื้อสินค้าพวกนั้น แล้วได้รับสินค้าภายใน 1 วันหรือ 2 วันได้เลย เพราะคนพวกนั้นหรือคู่แข่งคุณพวกนั้นเขาส่งสินค้าไปสต็อกที่โกดังอเมริกาทั้งหมดแล้ว ฉะนั้นตอบคำถามนี้ก่อนว่า แล้วลูกค้าไม่กลัวเราโกงเหรอ จะบอกอย่างนี้เลยครับ ถ้าลูกค้าณปัจจุบันเห็นว่าคุณไม่ได้ส่ง Prime หรือส่ง FBA กับ Amazon เนี่ยลูกค้าก็จะไม่สั่งซื้อคุณแค่นั้นเอง นอกจากเสียว่าสินค้าของคุณมันเป็นสินค้าที่สมควรค่าแก่การรอ ยกตัวอย่างเช่นสินค้าหมวด handmade อย่างเงี้ยเป็นต้น เขาก็อาจจะรอคุณก็ได้เพราะว่าเขาเลือกซื้อสินค้าในหมวด handmade แล้วหมวด handmade เนี่ยเขาเขียนกำกับติดแล้วว่าให้ศิลปินหรือผู้สร้างงานชิ้นนั้น หรือผู้สร้างสินค้าชิ้นนั้น สามารถ ลงมือทำสินค้าชิ้นนั้นได้ภายใน 30 วัน แล้วค่อยส่งของ ลูกค้ากว่า 90% เป็นคนอเมริกัน คุณลองคิดดู ถ้าคุณขายบล็อกน้ำแข็งแบบเนี้ย ลูกค้าไม่รอคุณหรอก 26 วันนะ ไม่รอหรอก ซึ่งคุณก็จะต้องเอาสินค้าของคุณไปสต็อกที่โกดังของ Amazon ในกรณีที่ คุณไม่ได้ส่ง สินค้าไปสต็อกที่โกดัง เกิดมีบังเอิญมีลูกค้าสั่งของเข้ามา แล้วคุณโกงเงินเขา คุณไม่ส่งสินค้าให้เขา หรือคุณส่งช้า เพราะด้วยระบบ Amazon เนี่ยครับ มันจะมีการโอนเงินให้ผู้ขายแบบเราเนี่ยเดือนละ 2 ครั้ง เขาไม่ได้โอนให้เราทันทีนะ แต่เวลาที่ลูกค้าคลิกสั่งซื้อเนี่ย เขาต้องตัดผ่านบัตรเครดิตเท่านั้นนะครับ Amazon จะเรียกเก็บเงินลูกค้าก่อนที่จะส่งสินค้าให้ลูกค้าเสมอ แล้วเขาก็มาจะเอาเงินตรงนั้นมาเก็บในกระเป๋าตังกลาง ที่ชื่อว่า balance ของคุณพอครบกำหนด15วันที่ตกลงกันไว้เนี่ยเขาก็จะโอนเงินกลับมาทั้งหมดให้คุณแต่ด้วยระบบณปัจจุบันนะครับถ้าคุณไม่ใส่เลข tracking number หรือยังไม่ได้ส่งของให้ลูกค้าก่อนเงินมันจะไม่เข้า ในบางกรณี เมื่อก่อนนะครับผมบอกได้เลยว่ามีคนทำแบบนี้เช่นเดียวกันเมื่อประมาณ 6-7 ปีก่อน ไม่ยอมส่ง FBA เอารูปภาพลงอย่างเดียวพอลูกค้าโอนตังมา Amazon ตัดรอบแล้วไม่ส่งสินค้าให้ลูกค้ามันก็มีนะครับซึ่งสมัยก่อนยังทำได้อยู่ในลักษณะแบบนี้แต่ณปัจจุบันนี้ผมบอกได้เลยครับไม่สามารถทำได้แล้วเพราะเมื่อก่อนเราไม่ต้องส่ง statement ให้ Amazon พิจารณาหรือว่าส่งบัตรประชาชนอะไรเยอะแยะมากมายบิลค่าโทรศัพท์อะไรต่างๆมากมายให้ Amazon พิจารณาตอนที่รับสมัครผู้ขายเข้ามาแต่ณปัจจุบัน amazon.com มีออฟฟิศที่เกี่ยวกับ seller โดยตรงนะครับในประเทศไทยแล้ว ยกตัวอย่างถ้าเกิดกรณีคุณไม่ได้ส่งของไปสต็อกที่นู่นแล้วคุณทำวิธีอย่างที่ผมพูดตอนนี้ สิ่งที่ Amazon จะทำก็คือส่งเรื่องมาที่สาขาประเทศไทยสาขาประเทศไทยส่งฟ้องศาลคุณโดนฟ้องนะครับ เดี๋ยวนี้ตำรวจกับองค์กรใหญ่ๆขึ้นชื่อว่า amazon.com แล้วถ้าคุณคิดจะโกงลูกค้าเขาเนี่ยเขาหาตัวคุณไม่ยากหรอกเชื่อผมเถอะ เขาหาตัวคุณไม่ยากแน่ๆยิ่งมีออฟฟิศอยู่ในไทยแล้วด้วยเนี่ยยิ่งไม่ยากเข้าไปใหญ่ครับ ไม่ต้องส่งเอกสารข้ามประเทศกันไปมาแล้ว โอเคไหมแต่ถ้าเป็นหมวด handmade โอเคคุณมีกำหนดระยะเวลาภายใน30วันคุณจะต้องส่งของให้ลูกค้านะครับอันนี้คือตอบในแง่ดีไปแล้วนะว่า Amazon น่ะมันโกงได้ไหมเอาจริงๆนะครับก็ ยังมีช่องทางในการที่จะไม่ส่งของให้ลูกค้าได้อยู่แต่ผลกระทบที่กำลังจะเกิดกับคุณณ หลังจากนั้นที่คุณโกงไปแล้วเนี่ยมันร้ายแรงกว่านั้นบ้างกว่านั้นมากๆเลยถ้าใครคิดจะทำอย่างนี้อยู่นะครับก็ขอให้เลิกทำซะเพราะว่าคุณรับไม่ไหวแล้วครับกับสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นตามมาในทีหลัง ทีนี้มองโลกในแง่ร้ายบ้าง ว่ามีคนถามแบบนี้ความรู้สึกแรกผมคิดว่ายังไงพอเจอคำถามแบบนี้นะครับที่ว่า Amazon โกงได้ไหม เขาถามผมมาอย่างนี้นะ Amazon โกงได้ไหมแล้วลูกค้าจะรู้แล้วเขาก็ถามต่อว่า Amazon จะรู้ได้ยังไงว่าเราไม่โกงลูกค้าเขาก็ต้องย้อนกลับไปตอบคำถามแรกนะครับอันนั้นอิงตามคำถามหลักแต่ถ้ามองโลกในแง่ร้ายแบบผมเลยเนี่ยผมก็จะบอกว่า อะไร ที่ทำให้คุณคิดแบบนี้ล่ะครับ ทำไมถึงเกิดคำถามนี้ขึ้นในหัวคุณแล้วคุณเลือกที่จะมาถาม ทำไมคุณถึงคิดว่าอยากโกงลูกค้า Amazon หรอ ทำไมถึงมีทัศนคติแบบนี้ที่จะไปโกงลูกค้าเขาอย่างนั้นเหรอ ถ้าคุณไม่ได้คิดอย่างนี้ผมขอโทษไว้ณคลิปนี้ตรงนี้เลยนะครับ แต่ด้วยคำถามที่คุณถามทีมงานผมมาเนี่ยมันสื่อไปในทางนั้นจริงๆคุณเปิดมาอย่างเงี้ย Amazon โกงได้ไหม ใครมันจะไปคิดดีได้ล่ะครับถ้ามีคนมาถามคุณอย่างนี้สมมุติคุณเป็น consult ที่ไหนสักที่สมมุติคุณ ขายสินค้าคุณก็ขายสินค้าอยู่ด้วยแล้วลูกค้าถามมาว่า คุณจะโกงเราหรือเปล่าคุณจะมองลูกค้าคนนั้นในแง่ดีหรือแง่ร้ายครับคุณอยากจะขายสินค้าของคุณให้ลูกค้าคนนั้นไหม ลองคิดเอา คำถามของผมที่ฝากกลับไปถามคุณก็คือ ทำไมคุณถึงคิดว่าคุณจะโกง Amazon ล่ะครับแค่นี้ทัศนคติในการเข้ามาขายบน Amazon ตั้งแต่แรกมันก็ไม่โอเคแล้วฉะนั้นถ้าคุณคิดอย่างนี้อยู่นะครับก็ขอให้เลิกทำผมจะอธิบายอีกครั้งหนึ่งนะครับไว้ที่นี้เลยนะสำหรับคนที่เคยฟังคำตอบผมจากคลิปอื่นๆไปแล้วผมก็ขออภัยด้วยที่คุณจะต้องมาฟังในเรื่องราวซ้ำๆแบบนี้แต่ณปัจจุบันมันเกิดคำถามอย่างนี้ขึ้นผมก็ต้องเคลียร์ที่หน้าจอให้จบให้คุณพี่คนนั้นเขาเข้าใจนะครับ Amazon นะครับไม่สามารถที่จะโกงได้เลยณปัจจุบันนี้แม้ว่าจะมีช่องทางให้โกงก็ตามแต่ผลกระทบที่เกิดกับคุณนั้นนะครับมันมากกว่านั้น ค่อนข้างเยอะแล้วทีเนี้ย Amazon นะครับมันเป็นระบบที่แบบเราจะต้องส่งของไปสต็อกที่นู่นน่ะที่อเมริกาคุณจะไปโกงเขายังไงอ่ะ ถูกไหม เราแค่บริหารออเดอร์เข้าอย่างเดียวส่งของไปอย่างเดียวเขาเป็นคนจัดการออเดอร์ให้คุณนะครับ อีกอย่างหนึ่งอยากจะบอกอย่างนี้ว่าประเทศอเมริกานะครับไม่ว่าจะเป็น Ebay Etsy หรือว่า Amazon ก็ตามทีแล้วก็ Walmart นะครับไม่มีระบบ การเก็บเงินปลายทาง บอกงี้ก่อน ต่างประเทศเขาหรืออเมริกาเขาหรือที่ที่ผมขายอยู่ณปัจจุบันเนี้ย ไม่มีระบบเก็บเงินปลายทางเหมือนบ้านเรา ทำไมถึงไม่มี เพราะแพลตฟอร์มพวกนี้ Etsy Ebay Amazon ได้สร้างความน่าเชื่อถือให้ลูกค้าแล้วยังไงล่ะครับ ลูกค้าที่มาใช้บริการเว็บไซต์ชั้นนำของอเมริกาพวกนี้ เขาไว้ใจเว็บไซต์ ไม่ได้ไว้ใจผู้ขายอย่างเรา เขารู้อยู่แล้วว่า Amazon Ebay Shopee Etsy เป็นคนคัดผู้ขายเข้ามาขายในแพลตฟอร์ม ฉะนั้นไม่ว่าจะเกิดปัญหาอะไร 1 ไม่ส่งของ 2 สินค้าไม่ตรงปก 3 ส่งของ late จากอะไรก็ตามแต่ ลูกค้าสามารถกด refund หรือกดคืนเงินไปทาง Amazon ได้ ถ้าคุณไม่มีเงินในบัญชีรองรับไว้ หรือมีเงินใน balance เป็นกระเป๋ากลางรองรับไว้ เขาก็จะเอาเงินที่ลูกค้าขอ refund นั้น ตัดจากบัตรเครดิตคุณคืนให้ลูกค้าก่อน จนกว่าจะสืบสาวราวเรื่องได้ว่าลูกค้าคนนี้เป็นคนหัวหมอหรือเปล่า ใช้สินค้าไปแล้วจนสินค้าเสียหายแล้วค่อยเอามาคืนหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ยเขาถึงจะคืนเงินบางส่วนหรือคืนเงินทั้งหมดให้คุณแล้ว Amazon จะเป็นคนรับผิดชอบเอง เห็นไหมฮะ มันเป็นหน้าที่ของแพลตฟอร์มที่จะสร้างความน่าเชื่อถือให้ลูกค้า ถ้า คุณยังมีลูกค้าที่เก็บเงินปลายทางประมาณ 90% โดยที่ยังไม่ต้องโอนตังก่อนนั้น ผมมองว่าปัจจุบันนี้มันก็เป็นระบบปกติของประเทศไทยนะครับ เพราะการซื้อขายของออนไลน์ในไทยเนี่ยโจรมันเยอะเหลือเกิน ลูกค้าก็ต้องการความเชื่อมั่น ส่งของมาก่อนยังไม่เปิดของเราจ่ายตังค์ที่พี่ไปรษณีย์ที่พี่เคอรี่ที่พี่แฟลตต่างๆ มันก็เลยมีระบบการเก็บเงินปลายทางโดยเฉพาะในทวีปเอเชียนะครับ น่าจะแค่เฉพาะในทวีปเอเชียนะ ผมไม่มั่นใจหรืออาจจะเป็นเฉพาะประเทศไทยก็ได้ มันก็ต้องเป็นหน้าที่ของ Shopee Lazada หรือเว็บไซต์ของคุณเอง หรือตัวแฟนเพจของคุณเองที่จะต้องสร้างความเชื่อมั่นให้กับลูกค้าว่าเราจะไม่โกง แต่ต่างประเทศมันไม่มีไง ไม่มีอีเมลมาถามด้วยว่าสินค้าราคาเท่าไหร่ ทั้งที่เราเขียนติดแปะอยู่ข้างบนสุดอยู่แล้วอะ พ่อค้าแม่ค้าบางคนในไทยรู้ดีครับ แม้ว่าเราจะขายใน Lazada กับ Shopee แต่ในช่องแชทก่อนซื้อสินค้าลูกค้าก็จะต้องมาถามว่าสินค้าราคาเท่าไหร่โดยส่วนมาก แล้วก็จะต้องแชทถามก่อนตลอด นี่คือนิสัยของคนในบ้านเรารวมกระทั่งผมก็เป็นนะครับ เพราะผมไม่ไว้ใจพ่อค้าแม่ค้าร้านค้าในไทยหรือขายออนไลน์ ที่ไม่ใช่แบรนด์ใหญ่ๆสักเท่าไหร่ เราไม่รู้ครับว่าเขาจะส่งอะไรมาให้เรา เราไม่รู้ว่าเขาตรวจสอบความน่าเชื่อถือได้มากแค่ไหน เพราะณปัจจุบันนี้ Lazada Shopee เนี่ยมันสมัครง่ายไม่ต้องส่งเอกสารอะไรให้ยุ่งยากมากความเหมือน Amazon ฉะนั้นถ้ามันเกิดการโกงทีนึงเนี่ยลูกค้าเขาเสียหาย เขาไม่สามารถเรียกร้องอะไรได้เลย อย่างมากก็แค่ไปลงบันทึกประจำวัน กว่าจะได้เงินคืนเวลาเป็นปี กว่าจะได้เงินคืน แต่ด้วยระบบ Amazon คุณกด refund ปั๊บภายใน 24 ชั่วโมง ลูกค้าสามารถขอคืนเงินในสิ่งที่ลูกค้าไม่พอใจได้เลยอ้อลืมบอกอีกอย่างนึงนะครับ ระบบการคืนเงินของ Amazon คืนสินค้าการรับประกันสินค้าเป็นกฎหมายบ้านเขานะครับ สามารถคืนสินค้าได้ใน 7 14 และ 30 เป็นกฎหมายเลย เขาคุ้มครองผู้บริโภค ซึ่ง มันก็ต่างจากกฎหมายบ้านเราที่ยังหละหลวมเรื่องพวกนี้อยู่ ในการคุ้มครองผู้บริโภค อเมริการายเล็กรายใหญ่เขาคุ้มครองทั้งหมดนะครับ ด้วยความสัตย์จริง ผมขายสินค้าอยู่บน Amazon มา 10 ปี ผมได้อีเมลจากลูกค้าไม่ถึง 32 ฉบับในรอบ 10 ปี ลูกค้าอ่านรายละเอียดผมก่อนซื้อสินค้า ลูกค้ารู้ราคาของผมก่อนซื้อสินค้า ฉะนั้น คุณจะมาบอกว่า Amazon เขาไม่กลัวเราโกงเหรอ และเราโกงได้ไหม อย่าเอาพฤติกรรมของแพลตฟอร์มในไทยไปเปรียบเทียบกับแพลตฟอร์มอเมริกา แพลตฟอร์มอเมริกาไม่ได้ดีเด่กว่าแพลตฟอร์มในไทยนะครับ ต่างคนชอบต่างคนแบบไหนก็ขายที่นั้นๆ บางคนชอบดูแลลูกค้าได้พูดคุยกับลูกค้าก่อนซื้อเป็นความรู้สึกที่ดี ก็ขายในไทย แต่ถ้าบางคนอยากทำงานเป็นระบบโดยที่เราไม่ต้องไปสนใจในเรื่องการตอบอีเมลลูกค้า เพราะลูกค้าเขาไม่ได้อีเมลมาสอบถามรายละเอียดสินค้าก่อนอยู่แล้ว ยกเว้นสินค้าที่มันจะต้องอธิบายเยอะๆ อย่างเช่นอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าอย่างเงี้ย อาจจะได้รับอีเมลบ้าง ถ้าใครชอบระบบแบบนี้ ส่งสินค้าไปสต็อกอย่างเดียว เอาง่ายๆครับ เหมือนการขายของเข้าห้างอ่ะ เข้าใจไหม คุณเดินไปซื้อเลที่เซเว่นอ่ะ คุณเคย search หาเว็บไซต์ของเลก่อนไหมครับว่าอันนี้ราคาเท่าไหร่ทั้งที่คุณเห็นราคาอยู่แล้ว คุณเคย search ข้อมูลอะไรพวกนี้ก่อนไหมคุณก็ไปหยิบซื้อเลยอร่อยไม่อร่อยแล้วเขาไปตามด่าในเพจทีหลัง แบบนี้กันทั้งนั้นมันเหมือนการขายของเข้าห้างเลย ถ้าใครชอบระบบแบบที่ทำงานเป็นระบบส่งสินค้าไปทั้งเดียวทุกอย่าง Amazon เป็นคนจัดการดูแลให้ทั้งหมดเราดูแลแค่การเติมสต็อกการบริการลูกค้าหลังจากนั้นและการแบบยังไงบริหารคงคลังสินค้าแค่นั้น ก็ไปขาย Amazon หรือขายแพลตฟอร์มต่างประเทศแต่ถ้าคุณต้องการบริการลูกค้าเข้าถึงตัวลูกค้าดูแลลูกค้าแบบฉันเพื่อนฉันมิตรต่างๆคุณก็ขายในไทยไม่ได้มีใครว่าคุณ แต่ถ้าจะมาถามคำถามว่ามันโกงได้ไหม มันโกงยังไงด้วย อันนี้นะครับก็ผมไม่อยากให้ทุกคนที่เข้ามาดูคลิปผมมีทัศนคติแบบนี้หาเงินง่ายๆแบบนี้ไม่เอานะครับ ทำให้ทุกอย่างมันถูกต้องเถอะครับจริงๆเมื่อก่อนมันโกงได้นะอันนี้ผมบอกเลยลูกศิษย์ผมที่ผมรับ consult มาเขาก็เคยโกง Amazon มาแต่มันเป็นแบบ 7-8 ปีก่อนแล้วที่แบบเว็บไซต์ยังหละหลวมเรื่องการเช็คข้อมูลผู้ขายอยู่อันนั้นก็ปล่อยให้เป็นเรื่องของอดีตไปณปัจจุบันเขาก็เคลียร์กับ Amazon เรียบร้อยแล้วทุกอย่าง นะครับซึ่ง Amazon ปัจจุบันเนี่ยถามว่ามันยากไหมเรื่องกฎระเบียบต่างๆมันก็ยากถามว่ายากไหมในเรื่องการขายออกก็ไม่ยากถ้าคุณเข้าใจ มันจะยากกว่าคุณจะยืนระยะบนเว็บไซต์ Amazon หรือเป็นผู้ขายบน Amazon นานๆแบบผมหรือแบบลูกศิษย์คนอื่นๆที่ผมได้ยกตัวอย่างในห้อง Aczit New หรือในคลิป Aczit TV เนี่ยในระยะยาวต้องทำได้ยังไงอันนี้คือส่วนที่เราจะต้องเรียนรู้นะครับหวังว่าคำตอบนี้จะตอบคุณพี่นะครับที่ถามทีมงานผมมาใน LINE แอดได้พอสมควรนะครับก็อยากให้เข้าใจ2ประเด็นนี้ผมไม่ได้มีเจตนาที่จะว่านะครับผมไม่ได้มีเจตนาที่จะทำร้ายด้วยคำพูดแต่มาอธิบายให้เข้าใจหน่อยซึ่งคำตอบที่ผมตอบไปในคลิปวันนี้ผมเชื่อว่าคนที่ดูคลิปผมมานานเนี่ยน่าจะมีคำตอบในใจที่พูดแทนผมไปหมดแล้วผมลงวิดีโอเป็นร้อยวิดีโอแล้วนะครับ ก่อนที่จะถามคำถามใดๆเนี่ยอยากให้ทุกคนเข้าไป search คลิปที่ผมเคยพูดไว้แล้วก่อนว่าผมเคยตอบคำถามนี้แล้วหรือยังแล้วท่านจะได้คำตอบหรือคุณจะได้คำตอบแบบตรงไปตรงมาเฉพาะคำถามที่คุณสงสัยในเรื่องนั้นคลิปละ 10-20 นาทีผมมองว่ามันมีค่ามากนะสำหรับคำตอบเดียวคำตอบนั้นหรือคำถามเดียวคำถามนั้นนะครับเอาละครับ พูดกันมายืดยาวแล้วสำหรับใครนะครับที่สนใจศึกษา Amazon แต่ไม่รู้ว่าสิ่งที่ตัวเองศึกษาสิ่งที่ตัวเองคิดสินค้าที่ตัวเองอยากขายหมวดหมู่ที่ตัวเองสนใจที่จะขายมีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนแล้วอยากจ้างผมเป็นที่ปรึกษาเพื่ออะไรเพื่อ มาดูข้อมูลของผมว่าผมเคยมีประสบการณ์ในหมวดหมู่สินค้าที่คุณอยากขายหรือเปล่าอย่าลืมนะครับผมเป็น consult ให้กับหลายร้อย account แล้วฉะนั้นผมมีข้อมูลที่เป็นสินค้าที่เกิดขึ้นจากคนไทยจริงๆค่อนข้างเยอะสามารถบอกคุณได้ทันทีเลยว่าสินค้าที่คุณคิดหมวดที่คุณคิดที่จะเข้ามาศึกษาในการขายสินค้าบน Amazon ในช่วงเริ่มต้นนั้นมันเหมาะสมที่จะขายในช่วงเริ่มต้นมากน้อยแค่ไหน ไม่ว่าคุณจะเป็นมีสินค้าอยู่แล้วไม่มีสินค้าอยู่แล้วหรือโรงงานใหญ่ๆที่ผลิตอาหารได้ด้วยตัวเอง มีเพียง1หมวดนะครับที่ผมจะต้องขออนุญาตในการสัมภาษณ์ก่อนเพราะเราจะต้องใช้เวลาในการ consult กันระยะเวลากว่านานกว่าปกตินั่นคือหมวดอาหารหมวดเดียวครับท่านใด หรือพี่ๆท่านใดน้องๆท่านใดเพื่อนๆท่านใด มีความคิดที่อยากขายอาหารอันเนี้ยขออนุญาตโทรศัพท์คุยก่อนนะครับว่ามีที่มาที่ไปยังไงต้องการโรงงานไหมหรือไม่ต้องการโรงงานต้องมาคุยก่อนแต่ถ้า สินค้าของคุณเป็นประเภท non food ไม่ได้เกี่ยวข้องกับอาหารเป็นสินค้าทั่วไปไม่พังไม่บุบสลายไม่อะไรเลยคุณสามารถสมัครราคาพิเศษตามรายละเอียดที่ทีมงานของผมให้ไว้ใน LINE แอดที่ขึ้นไว้ตรงนี้ได้เลยหรือคุณมีคำถามสงสัยในเรื่องที่ผมยังไม่ได้พูดถึงเกี่ยวกับ Amazon แล้วคุณสงสัยคุณสามารถสอบถามเข้ามาได้ทาง LINE แอดเช่นเดียวกันถ้าทีมงานผมตอบไม่ได้เขาก็จะตอบไปว่าเดี๋ยวจะส่งไปนำเสนอคุณต้อมให้แล้วผมจะนำเสนอออกมาตอบคำถามให้ในรูปแบบคลิปวิดีโอแบบวันนี้แหละแต่ถ้ามันเป็นคำถามที่ผมเคยลงคลิปไว้แล้วทีมงานของผมก็จะตอบคุณแบบตรงไปตรงมาใน LINE แอดเลยซึ่งคุณก็จะได้คำตอบแบบภาพรวมไม่ได้เจาะลึกนะครับถ้า ใครที่สนใจแบบเจาะแก้ปัญหาแบบเจาะลึกจะต้องการรู้เรื่องนั้นเรื่องนี้เป็นพิเศษตัวเองอ่อนเรื่องนั้นเรื่องนี้ไม่มีความมั่นใจจะต้องการ consult หรือที่ปรึกษาส่วนตัวสำหรับคุณเนี่ยคุณก็สมัครจ้างผมมาเป็นที่ปรึกษาแค่นั้นเองครับ หลักการมีแค่นี้วิธีการมีแค่นี้นะครับหวังว่าคลิปนี้จะได้ประโยชน์กับมือใหม่ที่เพิ่งมาเริ่มมาติดตาม Aczit TV น่าจะตอบคำถามครอบคลุมได้ในส่วนหนึ่ง ก็ขอย้ำอีกรอบหนึ่ง ไม่ต้องรอให้ผมทำคลิปใหม่ๆออกมาทุกอาทิตย์นะครับบางคำพูดบางคำตอบผมได้พูดไปแล้วในคลิปเก่าๆถ้าคุณสนใจในเรื่องไหนมีคำถามอะไรที่ค้างคาใจลองไปหาคลิปเก่าๆของผมดูว่าผมได้พูดเรื่องอะไรไปแล้วบ้างตอบคำถามอะไรไปแล้วบ้างโอเคถ้าคุณดูหมดแล้วเฮ้ยคุณต้อมยังไม่ได้พูดเรื่องนี้เลยเขียนแนะนำมาได้ใน LINE @Aczit ครับเขียนแนะนำมาได้เลยผมก็จะเอาไอเดียของคุณที่คุณถามผมนั่นแหละมาทำเป็นคลิปวิดีโอตอบให้เพราะเอาจริงๆแล้วผมก็ต้องเกรงใจ คนที่เป็น FC ของ Aczit TV นะครับที่ติดตามมานานแล้วบางเรื่องผมก็ไม่อยากพูดซ้ำอยากให้เขาได้รับความรู้เพิ่มพูนขึ้นไปในเรื่องใหม่ๆที่เขายังไม่เคยเจอให้สมกับที่เขาติดตามผมมานานด้วยแค่นั้นเองอันนี้คือเจตนาผมนะครับ เอาเป็นว่าถ้าชอบคลิปนี้นะครับกด Subscribe ให้ผมด้วยถ้าเห็นว่ามีประโยชน์แล้วคุณคิดว่าคุณมีปัญหาหรือมีคำถามเหมือนในคลิปนี้อย่างเรื่องในคลิปนี้คุณก็แชร์คลิปนี้ไปตอบคำถามให้เพื่อนคุณที่คุณกำลังสงสัยด้วยที่เขากำลังสงสัยด้วยแค่นั้นนะครับ วันนี้ก็ลากันไปเพียงเท่านี้เจอกันใหม่อาทิตย์หน้า เวลาเดิมครับสวัสดีครับ